ปัญญา โลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก วิทยาลัยสงฆ์ บุรีรัมย์วิทยาลัยสงฆ์ บุรีรัมย์วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ สาธุชนแซ่ซ้อง บรมครู เลิศยิ่งสัพพัญญู ผ่องแผ้ว คำสั่งสอนเชิดชู เสริมส่งคุณธรรม เราจึงควรกราบไหว้ แน่แท้ บิดามารดา สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการเสียงจากวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ ทุกวัน เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบก กองทัพภาคที่สอง ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก จังหวัดบุรีรัมย์ อำนวยรายการโดยพระเดชพระคุณพระศรีปริยัติธาดา ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ วันนี้กระผมวัลลภ สหุนลุครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่ห้า ด้านภาษาและวรรณกรรม ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สุทธิวิทย์วิไลฤทธิ์อาจารย์ประจำสาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษ วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ่า ต้องบอกว่าอรุณสวัสดิ์นะครับอาจารย์มลบแล้วก็อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ
ครับผม
อาจารย์ครับวันนี้เราจะสนทนาเรื่องอะไรครับกันครับอาจารย์
โอ้ผมไปอ่านบทมงคลสูตรเนาะ
อ๋อครับ
ก็ไปเจอบทที่ว่าปูชาจะปูชนียานัง
อ๋อครับผม ก็เป็น มงคลข้อที่สามของชีวิตครับอาจารย์ครับ
ครับ
ข้อหนึ่งก็คือไม่คบคนพาลข้อสองคือคบบัณฑิตข้อสามคือบูชาบุคคลที่ที่ควรบูชาภาษาบาลีเขาเรียกว่าปูชาจะปูชนียานัง
ครับ ครับผม
นะครับ ท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินนะครับเวลาที่เรานิมนต์พระไปสวด ทำบุญนะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับคือ
มงคลสามสิบแปดประการ
ไม่ใช่ว่าอาจจะอาจารย์ได้ยินบ่อยๆ
<laughs> คือคือท่านนิมนต์ไปสวด
<laughs> ต้องต้องสวดบทนี้อยู่แล้ว
ครั้งไหนก็มีบทมงคลสูตรนี้แหละ
ครับ ใช่ครับต้องมีบทมงคลสูตรเวลาทำทำน้ำพระพุทธมนต์อาจารย์ก็จะพระจะสวดบทนี้ด้วยนะครับ
ถูกต้อง ครับ
เวลาพระขึ้นอาเสวนาจะพาลนังเนี่ยก็จุดเทียนละ
อ่าอ่าใช่
จุดเทียนที่ขันน้ำมนต์นะครับ เขามีคำคำคมอยู่อาจารย์เขาบอกว่าต้นไม้เมื่อยังเล็กเป็นต้นกล้าอยู่
ครับผม
จำเป็นต้องมีหลักค้ำประคองไว้ ป้องกันไม่ให้ล้มรากขาดตายเสียก่อนฉันใด
อืม
ผู้ที่หวังความเจริญก้าวหน้าก็จำเป็นจะต้องบูชาบุคคลที่ควรบูชา
ครับ
ไว้เป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตที่ถูก เป็นหลักใจป้องกันความเห็นผิดและอกุศลกรรมต่างๆมิให้ย้อนกลับมากำเริบขึ้นอีกฉันนั้นนะครับ
ครับ
โอ้โหอาจารย์เป็น
ก็อย่างเมื่อตอนต้นที่ผมขึ้นต้นรายการว่าสาธุชนก็คือผู้เจริญนะต้องยกย่องยกย่องบรมครูครูคนแรกของของบุตรธิดาก็คือพ่อแม่เราเนี่ยนะ
ครับ ผู้เจริญ ครับ ครับอาจารย์ ครับ
เออตอนนี้ว่าเมื่อเมื่อยกย่องผู้ที่ควรบูชาก็คือเบื้องต้นก็คือพ่อแม่
ครับ อ่าครับ
อืม
อาจารย์ครับก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังท่านได้ทราบถึงคำว่าบูชาคืออะไรเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับ
ทีนี้ก็อยากจะบอกว่าบูชาเนี่ยนะครับการบูชาเราเราอาจจะเห็นว่าบูชาได้เคยได้ยินบูชาบูชาเนี่ย
พอมานึกถึงบูชาเนี่ยไปนึกถึงดอกบัว
เออ ดอกไม้ดอกบัวนะครับเอ่อธูปเทียนอะไรต่างๆนั่นคือบูชานะครับ
<laughs> ธูปเทียน เออ เออ
คำว่าจริงๆครับการบูชาเนี่ยคือการ อ่าการเลื่อมใสยกย่องเชิดชูนั่นเองอาจารย์ดังนั้นการเลื่อมใสยกย่องเชิดชูถ้าดูลักษณะอย่างเงี้ยจำเป็นไหมอาจารย์ที่ต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไปไหว้อาจารย์
อืม ก็คือในลักษณะอย่างนั้นเขาเรียกอามิสบูชา
อ่า
จะต้องหาสิ่งอะไรต่างๆไปแต่ถ้าเป็นที่ว่าไม่มีสิ่งเหล่านี้อยู่เนาะดอกบัวอะไรนี้ก็จะเป็นปฏิบัติบูชาก็คือด้วยจิต
ครับ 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 ด้วยจิต
ด้วยจิตของตัวเองเนี่ยนะไม่ต้องมีสิ่งใดที่จะมาประกอบในการบูชาเอาดวงจิตของเราเนี่ยไปบูชา
ครับ ครับอาจารย์ ครับ ครับ
อ่า
ทีนี้ท่านบอกว่าการเลื่อมใสยกย่องเชิดชูนี่คือการบูชาอาจารย์ บูชาด้วยกิริยาอาการที่สุภาพ
น่ะ
นะครับที่เราแสดงออกนะครับต่อผู้ที่เราควรบูชาทั้งต่อหน้าและลับหลัง
อ่า ครับผม
นะครับอาจารย์ท่านการบูชาการยกย่องการเลื่อมใสการให้เกียรติแก่ท่านเหล่านี้ถือเป็นการบูชาทั้งหมด
ครับ
นะครับไม่จะเป็นคำพูดก็ไม่ดูหมิ่นดูแคลนท่าน
อืม
นะครับทั้งต่อหน้าและลับหลังเคย รับต่อหน้าก็แบบหนึ่งต่อลับหลังแบบหนึ่งนี้ยิ่งไม่ใช่การบูชานะครับ
ก็คือ การบูชาเนี่ยก็แสดงออกด้วยกายวาจาใจ
นั่นแหละครับทั้งต่อหน้าและลับหลังครับยิงสามส่วนทั้งต่อหน้าและลับหลังต่อท่านที่เราบูชาที่เราเคารพนะครับอาจารย์ครับ
ดีดีทั้งสามส่วน ครับ
นี่การบูชาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งอาจารย์ นะครับเป็นกุศโลกุศโลบายอย่างหนึ่งกุศโลบายเพื่ออะไรเพื่อฝึกใจของเราที่มันหยาบกระด้างอาจารย์บางคนนี่มีจิตใจหยาบกระด้างไม่
อ๋อ อ๋อ
ไม่ยอมรับคุณงามความดีของคนอื่นเขายอมรับไม่ได้
ไม่ เออ ไม่ไม่รู้จักนอบน้อม
นะครับ
อืม
บางคนเห็นคนคนทำดีเนี่ยไม่ไม่ยอมรับนะอาจารย์
เนอะ
นะครับ
มันมีอย่างนั้นเหรอ
เหมือนตัวเองมีครับอาจารย์เหมือนตัวเองเหมือนเขาดีกว่าตัวเองอ่ะอาจารย์
อืม
แล้วคนบางคนเนี่ยไม่ยอมรับไม่ยอมรับคนที่เขาดีกว่าตนตนเองอาจารย์
คิดว่าตัวเองนี่ดีกว่าเขา
ที่เขาดีกว่าตนเองที่เขาคิดดีกว่าตนเองนะครับอย่างเงี้ยก็มีเรียกว่ามันเป็นความทิฏฐิมานะของคน
เออ คือ คือถ้าเห็นคนที่เขาทำดีกว่าเรานะ
ครับ
เราต้องก็อนุโมทนากับเขาเออพลอยยินดีกับเขาไป
เอออย่างนั้น ครับนั่นแหละครับอาจารย์
เออไม่ต้องไปอิจฉาเขาหรอก
ฉะนั้นการบูชาที่เราดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไปไหว้เนี่ยอาจารย์ มันมันมันเป็นการทำให้เราอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับอาจารย์ลดทิฏฐิมานะลงได้ว่าเราโอ้ท่านมีความดีนะเราจึงต้องอ่อนน้อมถ่อมตนไปบูชาครับการไหว้คนดีของของของเขาอาจารย์นะมันมันเป็นอุปกุศโลบายอย่างหนึ่งในการกำจัดความทิฏฐิมานะของเราเองนะครับ
เออ อืม การการไหว้ความดีของบุคคลนั้นๆใช่
เออ
อืม
เราถ้าถ้าคนเราไม่ยอมรับคุณงามความดีของเขานี่เราจะไปกราบไม่ได้เลยอาจารย์ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับฉะนั้นใจใจที่มันอ่อนน้อมถ่อมตนไปก่อนเนี่ยมันจึงไปสู่การปฏิบัติ
ครับผม นำไปสู่การปฏิบัติ
นำไปสู่การบูชา
เพราะว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
ครับจิตเป็นนายใจเป็นบ่าว
ตอนนี้ว่าเมื่อจิตเราเนี่ยนะ
มัน
มันมันดีงามแล้วนะมันก็ว่าน้อมน้อมพากายเนี่ยไปนะบังคับหรือว่าเป็นผู้บงการให้กายประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นเนี่ย
ครับ ไป อืม ครับ ครับอาจารย์ครับ เออทีนี้อาจารย์มันมีนึกมีตอนพอพูดถึงตรงนี้ผมนึกถึงตอนครั้งที่ เอ่อเจ้าชายแห่งสักยะวงศ์ในการออกบวชตอนนั้นอาจารย์ครับ
ครับผม
มีพระอานนท์พระมหามีพระอานนท์เอ่อมีเจ้าชายหลายท่านออกไปนะครับพร้อมกันนั้นเจ็ด เจ็ด เจ็ดคนหรือห้าคนด้วยกันเนี่ยนะครับอาจารย์ครับแล้วก็มีช่างกัลบกติดไปด้วยคนหนึ่ง
ครับ อ่าอ๋อเอาไปทำไมหนอ
นะครับช่างกัลบกนี่เป็น ช่างกัลบกนี่ ติดตามไปบวชด้วยอาจารย์
อ๋อ
ที่อ่าหก
คิดว่าเอาเอาตั้งไป
หกไม่หกท่านนี่เป็นเจ้าชายหมดเลยมีศักดิ์สูงมากแต่เมื่อมีกัลบกคนหนึ่งเป็นคนรับใช้ในวัง
ครับ ครับ อืม
นะครับตามไปด้วย
แต่แต่แปลง่ายๆก็การระบบก็คือพวกช่างตัดผมเออ
เอ่อ พวกช่างตัดผมประจำราชวังครับซึ่งเป็นซึ่งเป็นชนชั้นต่ำๆของอินเดียนะครับ
ช่างตัดผม อ๋อ
ทีนี้พอออกบวชเนี่ยพอไปถึงพระเจ้าถามว่าจะให้ใครบวชก่อน
เออเอา
ทั้งหมดทั้งห้าทั้งหกท่านเนี่ยบอกว่าให้
ให้ใครบวชก่อน
ให้ช่างกระบกบวชบวชก่อนเอาเขาเขาก็ถามว่าทำไมทำไมต้องให้บวชให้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 ช่างกระบกซึ่งเป็นบรรณะต่ำบวชก่อน
ด้วยเหตุ เออ เออ
เจ้าชายทั้งหกท่านบอกว่าที่ให้ที่ให้ช่างกระบกบวชก่อนเพื่อที่จะเราจะได้กราบไหว้คนที่บวชก่อนเรา
อ่ะ
นั่นคือแสดงว่าจิตใจท่านเนี่ยเขาบอกเป็นการลดทิฏฐิทิฏฐิมานะตัวเองลงไปเพราะปกติเนี่ยคนวรรณะสูง
อืมใช่ ลดยังไงก็วรรณะสูงใช่ไหมแต่ว่าต้องน้อมไปหาคนที่ต่ำกว่า
เออวรรณะสูง ต้องน้อมมาไปกราบก่อนเพราะว่าคนที่บวชก่อนก็เป็นพี่
อืมจะได้ยกมือไหว้คนที่
นะครับจะได้ยกมือไหว้คนเป็นพี่
จะได้น้อมไปหาเขา
แล้วก็เป็นการละทิฏฐิมานะตัวเองว่าเป็นเจ้าชายด้วยนะครับเลยให้ช่างกระบกในบวชก่อน
อื มนั่น เป็นเป็นเป็นกุศโลบายเหมือนกัน
นะเป็นกุศโลบายในการในการที่จะ กำจัดทิฏฐิมานะตัวเองครับอาจารย์ครับนะ
ครับครับครับ
ทีนี้ <coughs> ก็ถามต่อไปว่าอาจารย์แล้วเราจะแล้วใครล่ะเป็นสมควรที่จะได้รับได้รับการบูชาอาจารย์ เออมีใครบ้างอ่ะที่จะได้รับการบูชา
อันอันเบื้องต้นเลยนะ
นะครับ
คือผู้ที่ให้กำเนิดเราก็คือบิดามารดา
อ่า
ครู ก็เป็นบุคคลที่สอง
ครับ
นะครับครูบาอาจารย์
ครับ
อ่าแล้วก็พระสงฆ์
ครับ
แล้วก็พระมหากษัตริย์
ครับ
ซึ่งมีคุณประโยชน์ต่อเราต่อแผ่นดินของเรา
อืม ครับครับ
เราควรกราบไหว้บูชา
ครับ เอาเอาตามเอาตามหลักในหนังสือก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ในหนังสือเขาบอกบุคคลที่ควรบูชาเนี่ยก็สรุปว่ามีหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โอ้เอามาเลยไล่มาจากเบื้องต้นเลยอืม
นะครับเป็นอันดับแรกเลยนะครับเพราะพระองค์เนี่ยเป็นผู้มี ผู้ทรงคุณด้วยปัญญาธิคุณบริสุทธิ์ที่คุณแล้วก็พระมหากรุณาธิคุณ
อืม
นะครับสามประการประการที่สองคือพระสงฆ์อาจารย์
ครับ
นะครับพระสงฆ์คือ
พุทธเจ้าแล้วมาพระสงฆ์
เอ่อ มาพระสงฆ์แล้วก็บุคคลที่สามคือพระมหากษัตริย์
อ่า
ที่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 ทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมนะครับ
ครับครับ
แต่พระมหาพระมหากษัตริย์บางพระองค์นี้ไม่น่าเคารพเลย
อ๋อ
แต่นี่ท่านมีข้อแม้ว่าพระพระพระมหาราชาผู้ทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมเท่านั้น
อืมธรรมราชา
ที่เป็นบุคคลที่ควรบูชา
อ่า
นะครับบุคคลต่อมาก็คือ <coughs> ก็ไปครับ บุคคลต่อมาก็คือบิดามารดาครับอาจารย์ บิดามารดาแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ที่มีความประพฤติดีปฏิบัติชอบอ่าบุคคลนี้เป็นบุคคลที่ควรบูชาแล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถมีประพฤติปฏิบัติดีเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกศิษย์ลูกหาในคลิปเป็นเป็นบุคคลที่ควรบูชาแล้วก็ท่านสุดท้ายก็คือ
อืม ครับผม ครับผม
ท่านบอกว่าผู้บังคับบัญชาของเราเอง
อื
นะครับผู้บังคับบัญชาที่มีคุณงามความดีนะอาจารย์นะครับ
ม ครับ
ท่านต้องท่านต้องท่านต้องมีเงื่อนไขตลอดเลยครับอาจารย์
อ๋อต้อง ต้องต้องเอ่อกำหนดด้วยว่า
ต้องกำหนดว่าต้องมีเงื่อนไขว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ต้อง ผู้บังคับบัญชาที่ ที่มีคุณงามความดีคือปฏิบัติอยู่ใน
คุณงามความดีครับอาจารย์ ในศีลในธรรม
เอ่อในศีลธรรมนี่นะ
ครับแต่ถ้า ผู้บังคับบัญชาบางคนที่ไม่มีศีลมีธรรมก็ไม่เป็นที่ไม่เป็นที่เคารพนะครับอืมฉะนั้นท่านจะมีท่านจะมีเงื่อนไข
เนาะเช่นผู้บังคับบัญชาที่ใช้ใช้อัตตาธิปไตยเนาะ
ครับผม
ถือตนเป็นใหญ่ไม่ไม่ได้ถือธรรมะเป็นใหญ่อย่างนี้ก็ไม่น่ากราบไหว้ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผมครับอาจารย์ครับเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยอาจารย์เป็นบุคคลที่ควรบูชา
<laughs> ครับผม
นะครับทีนี้ <coughs> สิ่งที่เราจะไปบูชาท่านเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างเนาะนะครับ ท่านก็บอกว่าสิ่ง ท่านบอกแม้แม้ท่านนั้นตายไปแล้วล้มหายตายจากไปสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับท่านนี่ก็เป็นสิ่งที่ควรบูชานะครับอาจารย์
โอ
แม้ขณะท่านที่มีชีวิตอยู่แล้วก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรแล้วทีนี้ท่านตายไปแล้วเนี่ยถามว่าจะบูจะยังจะควรบูชาอยู่ไหมนะครับอย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยปรินิพพานไปนานแล้วอาจารย์
้
ท่านก็บอกว่าสิ่งที่มันเกี่ยวเนื่องกับพระองค์คืออะไร เช่นพระธรรมคำสอน
ครับผม
นะครับพระบรมสารีริกธาตุหรือแม้กระทั่งพระพุทธรูปเนี่ยอาจารย์
ครับ อืม
หรือแม้สังเวชนียสถานสี่ตำบลที่ที่อินเดียสิ่งที่มันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้าทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งนั้นก็เป็นถือว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะครับเราก็สมควรที่จะเคารพกราบไหว้ได้นะครับ
ครับ อืม ครับครับ
นะฉะนั้นเราประเทศไทยเราจึงมีอะไรพระพุทธรูปเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะครับมีรูปพระพุทธรูปมีพระพุทธรูปปั้นนะครับอันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่
อันนั้นก็คือเป็นการ ระลึกถึงคุณงามความดี
เป็นการเลิกถึงเป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้าก็เคารพกราบไหว้ได้นะครับ แล้วก็อะไรสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับพระสงฆ์ก็มีอะไรครับพระสงฆ์บางรูปเนี่ย มรณภาพไปแล้วก็มีกระดูกของท่าน
ก็เป็นพระสุปฏิปันโนคือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
นะ ครับมี เขาเรียกพระธาตุนะครับพระธาตุของท่าน
อืม
รูปของท่านอย่างเงี้ยก็สมควรที่จะกราบไหว้ได้นะครับ
ก็มีพวกสาธุชนทั้งหลายที่เขาเคารพศรัทธาก็มีไว้ติดตามบ้านน่ะ
ครับ ครับ
นะครับรูปภาพของพระอรหันต์ต่างๆหรือพระสุปฏิปันโนอะไรเนี่ย
ครับ ครับ อืมนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับพ่อแม่ของเราเหมือนกันเหมือนกันครับอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรากระดูกท่านเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควรกราบไหว้ได้
ครับถึงแม้ว่าท่านเสียชีวิตไปแล้ว
นะครับคุณงามความดีของท่าน ถึงแม้ท่านเสียชีวิตไปแล้วก็ตามนะครับกระดูกของท่านเราก็เก็บไว้บูชาได้อะไรอะไรได้อันนี้ก็สิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับท่านก็เป็นสิ่งที่ควรที่เราจะบูชาด้วยนะครับ ทีนี้การแสดงการแสดงออกถึงการบูชาเนี่ยมันแสดงออกได้สามทางครับอาจารย์
ครับ
นะทางกายนะครับทางกายทางกายก็
ก็เนี่ยกราบไหว้แสดงลักษณะที่ว่า
อ่า เออกราบไหว้ การกราบไหว้การสำรวมเนี่ยพวกนี้นะครับการสำรวม
อ่าสำรวมสำรวมกาย
ครับ
วาจาแล้วก็ใจ
อ่าใช่
อันนี้นี่ลักษณะทางกาย
เอา เอาเอาเช่นอาจารย์ไปวัดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ไปวัดเนี่ยเราต้องสำรวมกายวาจาก่อนอันดับแรกเลยอาจารย์
ใช่
นั่นชื่อว่าเราบูชาแล้วนะ
อ่าแต่บางคนยังไม่ไม่ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราบูชาหรือยัง
เออการ ยังไม่รู้ ใช่ครับเออคือตั้งแต่เราเข้าวัดปุ๊บเราจะมีสัญชาตญาณอย่างหนึ่งคือว่าต้องต้องให้ความเคารพสถานที่นะครับต้องสงบเสงี่ยม
ใช่ เคารพสถานที่ก็
อันนั้นคือเป็นการบูชาแล้วนะครับอาจารย์นะครับเป็นการสำรวมกายวาจาใจนี่เรียกว่าการการบูชาอย่างหนึ่งแล้ว
สำ สำรวมและสำรวมกายวาจาใจ ครับ
แล้วก็ทางวาจาทางวาจานี่ครับกล่าวคำยกย่องสรรเสริญคุณงามความดีของท่านทั้งต่อหน้าและลับหลัง
อืมอืม ก็ใช่ ปิยวาจา
อ่าปิยวาจาเช่นเราไหว้พระทุกวันอาจารย์เราไหว้พระเนี่ยเราจะมีคำกราบใช่ไหมอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาอันนี้เขาเรียกว่าบูชาด้วยใจด้วยวาจาด้วยวาจานะครับ
ครับผม อ่าอ่า อืม
คำบทสวดมนต์อะไรต่างๆที่เราท่องก่อนทำก่อนนอนก่อนกราบพระก่อนนอนกราบพระตอนเช้าหรือไปวัดไปวาเราตั้งอรหังสัมมานะโมตัสสะพวกนี้เป็นคำเป็นคำบูชาทั้งหมด
อื
นะครับบูชาด้วยด้วยด้วยวาจานะครับแล้วก็ใจก็กายก็ไปด้วยประนมมือขึ้นใช่ไหมครับอ่อนน้อมถ่อมถ่อมกายนี่ก็เป็นการบูชา
ม อืม
ใจเรานะครับใจเราก็ตามระลึกถึงคำสอนของท่านถึงคุณงามความดีของท่านด้วยความเคารพด้วยความยำเกรงในคำสอนของท่านชื่อว่าใจเรานั้นก็บูชาด้วย นะครับฉะนั้นเราเวลาไปกราบไหว้พระทีนึงเนี่ยเราได้สามอย่างเลยอาจารย์
อืม
เราเป็นการกราบเราเป็นการบูชาครบสามอย่างเลยใช่ไหมครับเราไปไหว้พระเราต้องประนมมือขึ้นใช่ไหมครับประนมมือเออ
อืม ครับ กราบไหว้นี่
กราบไหว้เป็นอรหัง
ได้ ได้ได้บุญทางกาย
กายวาจาใจด้วย
เออ เออ ภาวนาได้บุญทางใจ
ใช่
เออ
นะครับ
จะมีลักษณะอย่างนั้น
<coughs> ใจก็คืออ่อนน้อมถ่อมตนก็ได้ก็ได้บุญแล้วครับอาจารย์ครับ
โอ
นะนะครับทีนี้ประเภทของการบูชาถ้าบอกมีสองประเภทนะครับ
้ ครับ
นะสองประเภทเราจะบูชาเราจะบูชาบุคคลที่ควรบูชาอย่างที่กล่าวไปเนี่ยเราจะบูชาท่านด้วยด้วย อ่าสองอย่าง นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นวัตถุสิ่งของที่เรานำไปกราบไปไหว้ไปให้ท่านเนี่ยเขาเรียกว่าอามิสบูชา
อืม
นะครับอ่าเขาเรียกอามิสบูชาเช่นธูปเทียนอ่าธูปเทียนดอกไม้แม้กระทั่งข้าวปลาอาหารก็เป็นอามิสบูชาได้ครับอาจารย์
โดยโดยใช้วัตถุสิ่งของอะไรเงี้ย ครับผม
เห็นไหมเวลาเราไปเราจัดงานทำบุญเนี่ยอาจารย์เราจะมีข้าวบูชาพระพุทธนะ
เออ ใช่ๆ
ไม่ใช่ข้าวถวายพระพุทธนะครับอาจารย์
ๆๆ ถ ถวายพระพุทธ
คนไทยเรามักจะจะพูดผิดว่าถวายข้าวพระพุทธ
เออ ส่วนมากก็ได้พูดอย่างงั้นน่ะ
อันนี้ผมเวลาผมสอนนิสิตผมจะบอกกันเรื่อยว่านิสิตอย่าไปบอกว่าถวายข้าวพระพุทธนะ
ครับ
ต้องบอกบูชาข้าวพระพุทธ เพราะว่าในคำกล่าวบูชาในคำกล่าวเนี่ยอาจารย์มันเป็นไงครับอิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโอทนังอุทกังวลังพุทธสะปูเชมิคำว่าปูเชมิคือบูชาครับ
อ๋อ พยัญชนะสัมปันนังอา เออใช่ครับ
มันไม่ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นเทมินี่คือให้คือถวายแต่นี่คือปูเชคือบูชา
อา ๆๆ บูชา
ดังนั้นดอกไม้ธูปเทียนข้าวปลาอาหารพวกนี้เป็นเครื่องบูชาทั้งหมดนะครับ
ๆ อืม
เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านปรินิพพานแล้วท่านไม่ใช่ผีที่จะมารับเอาเอามารับส่วนบุญหรือมารับเอาอาหารที่ที่ชาวเขาไปไหว้นะครับ
ครับ <chuckles> เออ ฉะนั้นแล้วอาจารย์พูดอย่างงี้ เขาจะได้เข้าใจว่า เออครับ
นะ
และพูดถูก เข้าใจแล้วก็พูดถูกด้วย
ครับใช่ครับ เวลาผมเป็นมัคคทายกเนี่ยอาจารย์เวลาผมนำนำพาอุบาสกอุบาสิกาไหว้ไอ้ถวายบูชาข้าวพระเนี่ยผมจะผมจะแปลให้ฟังเลย
ครับ อา เออ
อ้าวต่อไป
อย่างงี้ดี
ต่อไปบูชาข้าวพระพุทธนะครับผมจะบอก
เออ
ผมก็จะแปลเลยข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยข้าวข้าวสุก
อืม น่ะ
และแกงและกับและน้ำอันประเสริฐนี้นะครับเขาก็จะรู้ว่าเออนี่มันคำบูชานะไม่ใช่ไม่ใช่ถวายนะ
อา สวดและแปลแปลพร้อมเพื่อจะเกิดความเข้าใจ
แปลพร้อมเลย ครับเกิดความเข้าใจอ่าแล้วผมก็จะกำชับลูกศิษย์ลูกหาเลยว่าอย่าไปบอกว่าถวายนะบางบางวัดเดี๋ยวอาจารย์บางบ้านเนี่ยทำบุญกระถูทำบุญอัฐิกระดูก
อา
ตั้งพระพุทธรูปกับไอ้รูปคนตายหรือกระดูกนี่ไว้ใกล้ๆกันเลย
ใกล้กันนี่
แล้วก็จัดสำรับเหมือนกันเลยอาจารย์ใส่ถ้วยเล็กๆสองถาด
อ้าว ไว้ได้ไหมอย่างงั้น?
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาก็นึกว่าพระพุทธเจ้าเป็นผีตนหนึ่งที่มา
<laughs> เออ
เออนะครับ อาจารย์ครับพระพระพระเทวทัตเนี่ยอาจารย์
ครับผม อา
ทำผิดต่อพระพุทธเจ้ามากสุดท้ายสำนึกผิดใช่ไหมครับเราเคยศึกษาประวัติประวัติมาเนาะ
ใช่ๆๆ อา
สุดท้ายพระพระเทวทัตเนี่ยจะจะจะมรณภาพอาจารย์ป่วยมากเลยรู้ว่าตัวเองจะไม่รอดแล้ว ก็นึกถึงพระเจ้าว่าเราทำชั่วพระเจ้ามามากพระองค์ไม่เคยโกรธเราให้อภัยมาตลอดไม่เคยโกรธเราสักนิดนึงเลยก่อนตายเราขอไปไหว้ท่านขออโหสิกรรมต่อท่าน
อ๋อ โอ้ คิดได้นะเนี่ย
นะครับเขาคิดได้พอไปไปถึงแล้วครับอาจารย์ไปโดนแผ่นดินสูบที่หน้าวัดซะก่อน
เออ
นะครับทีนี้ขณะที่ขณะที่ตกไปในแผ่นดินเนี่ยนะครับเหลือคางอาจารย์เหลือคางยังไงก็ไงก็ไม่รอดอยู่แหละก็เลยอธิษฐานจิตว่า
อ๋อ เออ อ๋อ เหลือคางนี่ยังได้หายใจอยู่นะ
อ่า ก็เลยอธิษฐานจิตว่า
<chuckles>
ข้าพเจ้าขอบูชาคางแก่พระพุทธเจ้า ครับคางที่เหลือจะจมไปเนี่ยอาจารย์ขอบูชาคางที่เหลือหรือศีรษะที่เหลือแก่พระพุทธเจ้า
อ๋อ เออ <chuckles> เอออา
ฉะนั้น อวัยวะก็เป็นเครื่องบูชาครับอาจารย์
ๆ เออนี่เห็นไหมล่ะ
อ่าธูปเทียนดอกไม้ภัตตาหารหวานคาว แม้กระทั่งอวัยวะก็เป็นเครื่องบูชาได้ครับอย่างเช่นพระเทวทัตนี่บูชาพระเจ้าด้วยด้วยเสียด้วยศีรษะ
ครับๆอืม นี่ถ้าอาจารย์ไม่เล่านี่ เขาก็ไม่ทราบหรอก เขานึกว่าแต่เอาไปซื้อสิ่งของในตลาด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นวัตถุที่บริโภคได้
ครับ
หรือเป็นของใช้อะไรต่าง
อ่าครับ
ๆ เนี่ย
ครับ
ถือว่า เป็นอามิสบูชาเนาะแต่ว่าร่างกายนั้นก็นี่บูชาได้
ครับอาจารย์ ครับ อาจารย์ครับวันแม่เนี่ยเราเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้แม่นะใช่ไหมครับบางคนลูกลูกที่ดีเนี่ยเขาจะเอาดอกมะลิไปกราบแม่อันนี้ก็เป็นการบูชาครับอาจารย์บูชาแม่หรือบางคนเนี่ยซื้อผ้าถุงไปให้ซื้ออาหารหวานคาวไปเลี้ยงท่าน
ครับผมครับ ครับ อ๋อ ครับ
สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องบูชาแม่ทั้งหมดครับอาจารย์เป็นเครื่องบูชาครับนะเลี้ยงกายท่านด้วยเลี้ยงใจท่านด้วยเป็นการบูชาท่านด้วยนะครับ
อืม ครับ ๆ
อันอันประการที่สองเนี่ยนะครับอาจารย์ เราจะบูชาคนเหล่านี้ได้ด้วยการปฏิบัติตามคำสอนของท่าน
อ
เขาเรียกว่าปฏิบัติบูชานะครับคือบางคนเนี่ยอาจารย์เป็นคนยากคนจนไม่มีไม่มีเงินจะไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จะไปบูชาท่านในรูปลักษณะของอามิส
ื ม ครับ
มีแต่ใจเท่านั้นที่จะ
มีแต่สิบนิ้ว
มีแต่มีแต่สิบนิ้วมีแต่ร่างกายมีแต่จิตใจที่ศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็
<laughs> เออ อ่าอ่าอ่า
น้อมนำคำสอนท่านมาปฏิบัติ เช่นเอาศีลห้าปฏิบัติในชีวิตประจำวัน
ไอ้ ปฏิบัติบูชานี่มันจะ ผมว่าจะขลังกว่าไอ้พวกอามิสบูชา
อ้าว ใช่สิครับ
นะ
พระพุทธเจ้าบอกว่าในบรรดาการการบูชาสองอย่างนี้พระพุทธเจ้ายกย่องปฏิบัติบูชานะครับอาจารย์
อืม
เพราะท่านถือว่าการปฏิบัติบูชาคือการเอาคำสอนของท่านมาปฏิบัติ อย่างแท้จริง
ครับผม
ส่วนการที่เราเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ไปกราบไปไหว้เนี่ยบางคนกราบไหว้ก็แค่นั้นแหละอาจารย์นะครับกลับมาก็เหมือนเดิม
อืม ครับ
นะครับแต่คนที่ นำ คำสอนมาปฏิบัติเนี่ยเป็นการปฏิบัติที่เข้าถึงจริงๆเลยครับอาจารย์
ครับ
อันนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องการปฏิบัติบูชาอย่างมากเลยครับอาจารย์
อืม
แม้กระทั่งท่านบอกว่าไอ้วัดวารามที่งดงามใหญ่โตเนี่ยอาจารย์ถามว่ารักษาศาสนาไว้ได้ไหม
อ่าอ่าอา
ไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้
อ๋อ
บางวัดเดี๋ยวอาจารย์ศาลาใหญ่โตมากหาพระจะไปดูแลทำความสะอาดก็ไม่มี
ไอ อ่า <chuckles>
มีหลวงปู่หลวงตาอยู่รูปเดียวศาลาใหญ่โตหมูหมากาไก่นกไปขี้ใส่
อ่า ครับ
ขึ้นไปโอ้เต็มหมดเลยสกปรก
คือคนที่จะรักษาพุทธศาสนาได้เนี่ยก็คือ
การบูชาครับการบูชาด้วยการปฏิบัติ
อ่าบูชาแล้วก็จะมีพวกอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีอะไรพวกเหล่านี้นะถ้าหมั่นประพฤติธรรมตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
ครับ
พุทธศาสนาจะอยู่กับ
ครับใช่ครับ
พุทธบริษัทสี่
ใช่ครับพระพุทธเจ้าบอกว่าการบูชาด้วยอามิสเนี่ยมันไม่สามารถรักษาศาสนาได้
อืม
นะครับวัดวาอารามจะสวยงามอย่างก็แต่ก็ตามถ้ามีคนมาบวช
อืม
มันก็เสื่อมทรามไปตามสภาพ นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนเอานำคำสอนพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติเนี่ยคำสอนไม่เคยตายไปหายไม่หายไปหายไปไหน
อืม นะเป็นอมตะ
พุทธศาสนาก็ไม่หายไปไหนนะครับเพราะรักษาศาสนาไว้ได้ในตัวบุคคลเลย
ครับ ก็เหมือนอย่างที่เราคุยกันแต่ก่อนนะว่า
นะครับ
คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว
ครับ
มันเป็นอมตะ
ครับ
ฉะนั้นจะพิสูจน์ตอนไหนคืออากาลิโกจะเวลาไหนมันได้ทั้งนั้นใช่ไหมเนี่ยที่เราคุยกันอยู่นะ
ครับครับใช่ครับ ใช่ครับอ่านี่แหละครับฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าโอ้การปฏิบัติบูชาเนี่ยคือการเอารักษาศีลนะให้ทานนะเจริญภาวนานะปฏิบัติตามคำสอนของคุณพ่อคุณแม่ของครูบาอาจารย์คราวนี้เรียกว่าปฏิบัติบูชานะครับนะครับเป็นสิ่งที่ได้สาระมากนะครับในการปฏิบัติในการบูชาทั้งสองประการนี้นะครับทีนี้ท่านบอกว่า
ครับ อืม
<coughs> สิ่งที่เราควรจะระวังนะครับในการที่บูชาบางคนเนี่ยบูชาบุคคลไม่เป็นอาจารย์
ครับ แน่
ไปยกย่องไปให้เกียรติแก่คนที่ไม่เป็น
เขาส่วนมากทุกวันนี้นะเขาจะยกย่องคนรวยคนมีบ้านใหญ่โตโอ้นี่คนนี้แหละเข้าท่า
นั่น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  นั่นนั่น นั่นการให้เกียรติการยกย่องเนี่ยเป็นบูชานะครับ อืมที่เราที่เราซูฮกต่อเขาเนี่ย นี่คือการนั่นคือการบูชานะครับอาจารย์
อ่า อ่า
อ่าท่านบอกการบูชาไม่ใช่เพราะไอ้วัตถุสิ่งของใช่ไหม
ครับ
นะครับการน้อมกายวาจาใจไปเนี่ยเป็นการบูชาทั้งหมดดังนั้นการที่เราไปยกย่องให้เกียรติคนที่ไม่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าบูชาไม่ถูกต้องบูชาไม่เป็นนะครับ
อืม อืม
ท่านจะบอกว่าการบูชาต้องระวังหนึ่งไม่บูชาคนพาล นะครับไม่บูชาคนพาลไม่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 ให้ยกไม่ยกย่องให้เกียรติคนพาล
โน่นจะ ยกย่องพวกที่เป็น
ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนคนพาล
เจ้าพ่อพวกมาเฟียอะไรต่างๆ
โอ้เนี่ยครับตอนนี้ รัฐบาลกำลังปราบกันใหญ่เลย
<chuckles>
นะครับเออเออ ไม่บูชาสิ่งที่เนื่องกับคนพาลอาจารย์
อืม
อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวเนื่องกับคนพาลเช่นรูปภาพของคนพาลรูปปั้นคนพาลผลงานเครื่องของเครื่องใช้ของคนพาลเนี่ยอย่าไปบูชาอย่าไปยกย่องไม่อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยกย่อง
อืมอืมอืม ไอ้ไหนที่ไม่เกี่ยวข้องอย่าไปยุ่ง <chuckles>
นะครับ
เออ
ไม่บูชาสิ่งที่บุคคลอ่าไม่บูชาสิ่งที่บูชาแล้วไม่ทำให้เกิดสิริมงคลอาจารย์
อืม
ห้ามไปบูชานะเช่นบางคนเนี่ยโอ้ยมีดาราเป็นมีดาราเป็นสิ่งที่เคารพสูงสุดเลยเอารูปดาราไปติดหัวหน้าไปเอารูปเอาดาราไปเอาดาราไปติดหัวนอนเลยบางคน
อืม เพราะคลั่ง อืมคลั่งไคล้คลั่งไคล้
เออข้างใครดารามากกราบเช้ากราบเย็น อันนี้ก็บูชาสิ่งที่ไม่เป็นไม่เป็นสิ่งที่
อ๋อ
นะครับสิ่งที่เกิดสิริมงคล
แต่ว่ายังว่าแหละเขาชอบเนาะก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะเออ
ใช่ครับอืม บางคนไป พระไม่ไหว้นะอาจารย์ระหว่างอ้าวผมเคยยกตัวอย่างบ่อย พระเดินบิณฑบาต ผ่านศาลเจ้า
อืม
อ่า คนจะไหว้พระหรือจะไหว้ศาลเจ้า
คนก็มันควรจะไหว้พระมากกว่า
ไม่อาจารย์บางคนไม่ไหว้พระนะครับ พอไหว้พระพอพระผ่านมาปุ๊บไปไหว้พอพอพ้นพระไปไหว้ศาลเจ้าเฉยเลย
อ่ะ
นี่เรียกว่าบูชาสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ควรบูชาแล้วนะครับเห็นไหมเรียกบูชา
อ๋อ อืมอืม อืมอืมอืม ศาสนาอะไรเนาะ
ศาสนาอะไรเอ เดโก้
อือฮะ
เป็นนักบอลที่เก่งที่สุด
อ๋อ
<laughs> ก็มีการแต่งมีการแต่งบทสวดมนต์สรรเสริญเป็นเหมือนกับศาสนาหนึ่งเลยตอนเนี้ย
<chuckles> อ๋อ
นะครับดิเอโก้
มีคนนับถือมากไหมเนี่ย
มาราโดน่าครับอาจารย์ศาสนามาราโดน่า
อ๋อ เออเอา
เออเป็นนักบอลที่เก่งที่สุดเขาบอกนะครับ
พอ พอเป็นคนดังแล้วนี่
เออ
นะตั้ง
ก็เลยตั้งให้เป็นก็เลยตั้งให้เป็นเป็นเทพเจ้าเลยครับอาจารย์เป็นเทพเจ้าตัวหนึ่งเลยครับเก่งมากแล้วก็ตั้งแล้วก็มีคำบูชาอย่างด้วยนะครับเออนี่นี่คือบูชาไม่เป็นแล้วนะครับแล้วเอาสุดท้ายอาจารย์ไม่บูชาสิ่งที่บูชาแล้วทำให้งมงายไม่เกิดปัญหาไม่เกิดปัญญา
ศาสนาขึ้นมาเลยเนาะ อ๋อ ครับ
สิ่งไหนที่เราบูชาแล้วมันไม่ทำไม่ทำให้เกิดปัญญานี่อย่าไปบูชา
อืม
ยิ่งบูชายิ่งงมงายยิ่งโง่ไปใหญ่เลยอาจารย์อย่างนี้มี
เอา ตามต้นโพต้นมะขามต้นตะเคียนต้นอะไรนั่นนะ
อุ้ยต้นโพนี่
เห็นไอ้ใกล้วันเลขออกนี่โอ้ไปนั่นแหละนะ
ไอ้ ต้นโพนี่เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องพระเจ้านะ
บูชาถูกไหมแบบนี้นี่
ต้นโพเป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องพระเจ้านะครับ
อ๋อและต้นสะเดาต้นตะเคียนนะ <laughs> ครับท่านผู้ฟัง
อ่าต้นสะเดาไม่ไม่ไม่ใช่แล้วครับไม่ไม่ใช่ อันนั้นคือเป็นสิ่งนอกเหนือจาก ครับผม
ที่เคารพทุกท่านครับในช่วงท้ายของรายการผมขอจะฝาก บทกลอนให้ท่าน ผู้ฟังทุกท่านได้นำไปคิดนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ บุญการทำบุญอะไรเงี้ย บุญจริงๆเราท่าน รู้อยู่ที่ใจ ย่อมมิใช่วัตถุหรือสรรเสริญ มิใช่อยู่ที่ทรัพย์สินจำนวนเงิน ยึดศีลธรรมทุกเช้าเย็นจะเห็นบุญนะ
ครับ
เอาธรรมะอยู่ในใจนะเช้าเย็นเช้าเย็นน่ะท่านจะเห็นบุญทันที
ครับนั่นคือปฏิบัติปฏิบัติบูชา
นะครับ ปฏิบัติบูชา
ครับผม
ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับที่ติดตามฟังรายการเสียงจากวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย งามเลิศล้ำ ตามพระธรรมพระวินัยมจรรับใช้ในการศึกษา วิทยาลัยสงฆ์ บุรีรัมย์สร้างสรรค์ อุดมการเติมปัญญาให้สังคม ระดมความคิด สนองกิจพระศาสนา